皆さんおはようございます。おはようございます。อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะคะ วันนี้ณัชชาเซนเซは用事がまたありますよ。วันนี้ก็ยังเป็นวันทำงาน ฉะนั้น用事がまたありますよ。ก็ยังคงมีงานมีธุระปะปังต้องทำเนาะ เออ คราวนี้วันนี้จะขอเสนอคำว่า用事があります。用事があります。แปลว่ามีธุระค่ะ用事があります。ฉะนั้น用事があります。用事があります。ถ้าไม่มีธุระก็คือ用事がありません。用事がありません。แต่ว่าวันนี้นะคะ今日は用事がありますよ。どんな用事のかなแปลว่า เอ๊ะ ธุระอะไรนะสำหรับวันนี้เอาแค่นี้แหละどんな用事のかなค่ะ โอวาริ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ณัชชาเซนเซด้วยนะคะ บ๊ายบาย。